สวัสดีครับ ผมนาย Sitthichok Khantayaporn รหัสนิสิต หกหกสี่สี่ศูนย์ศูนย์เก้าหก จากคณะนิติศาสตร์ ภาคเป มหาลัยบูรพาครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยใช้แน่ๆ นั่นก็คือแอป Grab นะครับ แอปเดียวที่ช่วยให้ชีวิตทุกคนสะดวกขึ้นนะครับผม Grab เป็นแอปพลิเคชันที่บริการออนไลน์ที่รวมหลายบริการไว้ในแอปเดียวนะครับ เช่น Grab Food ไว้สำหรับสั่งอาหาร Grab Bike Grab Car สำหรับเรียกรถ Grab Express นะครับสำหรับส่งของและยังมี Grab Pay ที่สามารถจ่ายเงินแบบออนไลน์ได้ด้วยครับ แอปนี้นะครับโหลดฟรีบน Apple Store และ Play Store นะครับ เวลาใช้งานก็ง่ายมากเลยครับ เช่นอยากเรียกรถก็แค่เปิดแอป แล้วก็เลือกจุดรับจุดส่ง ระบบจะคำนวณค่าโดยสารให้ทันทีเลยนะครับ และยังสามารถเลือกรถได้ด้วยว่าจะเอาเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์ Grab Bike ที่สะดวกสำหรับเดินทางระยะสั้นหรือ Grab Car สำหรับเดินทางสบายๆ จุดเด่นของแอปนะครับ ข้อดีของแอป Grab นะครับคือความสะดวกและครบในแอปเดียว ไม่ว่าจะสั่งอาหารเรียกรถหรือส่งของก็ทำได้หมดเลย ระบบก็ใช้งานง่ายปลอดภัย และมีพนักงานบริการสุภาพ แต่ข้อจำกัดก็มีนะครับ เช่น ช่วงเร่งด่วนค่าโดยสารอาจจะแพงขึ้น และบางพื้นที่อาจจะมีบริการไม่ครบทุกประเภท โดยรวมนะครับ Grab เป็นแอปที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันมากๆเลยครับ ช่วยประหยัดเวลาเดินทางง่ายขึ้น และสั่งอาหารได้ทุกที่ทุกเวลาสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองแนะนำให้โหลดมาใช้ดูเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ